สวัสดีค่ะ พี่เนนตรงนู้น <laughs> สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้พบกับช่องพายหูทรายน้องเนเปียนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องเล็กช่องนี้นะคะ เช้านี้อยู่กับพี่เนเช่นเคยนะคะ เอาพี่เนหน่อยมากินน้ำยามเช้าจ้ะ เอากล้วยมาให้พร้อมพี่เนพี่มากินตรงนี้ลูกมา มาพี่มา
มากินมากินมา มา กินมา มา โอ้ย
อ่ะอ่ะสิลากไปใส่
ถอยมา
<laughs> โอ้ยหนอ
ถอยมา
อ่ะพี่แม่ลูก แม่เพิ่นตัวนี้ เจ๊ทองเงินนะคะแม่พี่เนนะคะ พี่เนพี่มาเล่นมองพี่แม่มองเก้านู้นเล่นพี่แม่ เน่ แม่ให้กินกล้วยแล้ว เน่ หากล้วยไปรอก่อนจ้ะ <laughs> ได้กล้วยมาหนึ่งตะกร้านะจ๊ะกล้วยสุกแล้วนะคะ
นั่นไม่ไหวไรละมึง ถอย
พี่เน่ เน่
ถอยมาถอยมาถอยมา
บ่สนจ้ะว่าเห็น
ถอยมาถอย
เน่
ถอย
เน่ เน่พี่กล้วย
มา เอา
เอา เน่พี่กล้วยเน่ อย่ามาหันดากใส่กล่องดิล่ะ มองเพิ่นเคยกินอยู่พี่จะมองเพิ่นเคยเล่นดิน
ขึ้นมา
<laughs> มันไปกินอยู่ถนนจ้ะมื้อนี้พี่เนกล้วยไข่ พี่เน
เอา
พี่เน กล้วยใครเอ่ย
เออกินน้ำก่อน ก็สิบ่กินน้ำเลย
กล้วยใครเอ่ย เพิ่นกินน้ำท่านอิ่มอยู่จ้ะ
ถอยมาถอย
พี่เนบ่กินแม่กินได้เนี่ย
บ่เล่นจะได้ก็บ่เล่นดินนี่
เอาแบบย้ำมันคือเล่นดีแท้
นั่นป้าอยู่แม่นอยู่ แต่อยู่คนเดียวบ่เล่นง่าย
หืมอยากเนาะ เอา เบิ่งเบิ่งเบิ่งไม่เอาให้เอง ค่อยๆกิน เอายัดอันนี้ เอ้ยแม่ก็เปียกเบิดแล้วนี่
เอาม่วงปลูกเลยเอาหน่วยไปแต่ว่าโยม
บักม่วงไผ่ ได้แล้ว
ม่วงจัน
อ่ะอ่ะนี่ อย่าเฮ็ดแห้งเด้อล่ะแม่ก็เปียกเบิดตัวเนาะเอ้า
หาว่าแจกบ่โยมมัน
เอาเอาเอา โอ้ยทั้งกินทั้งตดบัดนี้
โอ้ย
น้ำกระเด็นดึกเลย เอาละ ได้การละบ่ทันกินกล้วยจ้ะสิเล่นก่อนจ้ะ เอาละ อืมป้าบ่มาก็เล่นคนเดียวนี่แหละ อืม อาบน้ำแล้วก็เล่นต่อ สปาโคลนนะคะ ใครก็จะไปอยู่ข้างล่างเด้อถือขี้ตมเด้อ
เจ้าบนเปียเข้าแล้วเปียเข้า
ถือขี้ตมเด้อ
แม่ถอย
เห็นเจ้าไปก็สิไปเลยนั่น
ถอยมาถอย บ่เล่นคนเดียวบ่เล่น
อันนี้
ยามให้เล่นบ่เล่นเด้
อืม ก่อน
ปลามากิน
ยิบยิบตัวนั้นไปนั่น
อ่า ตัวไหน
ยิบสายนั้นไปเลย
เอออดว่าเนี่ย ใส่สายหนึ่งอยู่ใส่สิคนให้ทีนี้ เดี๋ยวเอาสายยางก่อนนะคะ <laughs> รดน้ำให้พี่เนย อืม เอิ้นไว้แน่ตา
มามามานี่เปียมา มาเร็วมาพี่ มา
กล้วยนี่มากินให้มันเบิดเลยเนี่ยมากินทิมยังสิแม่บอกเอามาให้อีกเด้ ไปแย่งแม่เพิ่นละ
เออถอยกินยังดินมันถอยไป
เดี๋ยวควันหยุดกำลังไปเอาป่าเพิ่นมาอยู่จ้ะ
เอา
มาเน่มา
ถอยมาถอยมาถอยมา
เน่
มานี่เปียมาพี่ ถอยมา
มา
มาพี่มานี่เปียมา ถอย มา มาพี่มา มานี่เปียมาเดินมาพี่
มึงจักเบนมาบ่
มามามาพี่เร็ว
<laughs>
มา
เสมอนี่เว้าบ่ค่อยฟังแล้ว
เออยืนยืนซื้อมันไปแล้วมันบ่เป็นอย่างดอกเอากล้วยมัน เอาถอย
ตาเอิ้นไว้ตา
มาพี่มา มา
อาเล่นดิน
มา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 
ป่าว่าอยู่เพิ่นบ่ค่อยเล่นจ้ะค่ะป่าอยู่นี่เพิ่นเล่นดีคักเลยจ้ะ
มาตามมา เดี๋ยวมาพี่มา มา ถอยมา
อากาศ เย็นเย็นร้อนร้อนๆนะคะ
เอา
เย็นเย็นร้อนร้อนๆนิดนึงค่ะพอดีพอดีนั่นแหละค่ะ
เอา
เมื่อนี้เพิ่นกินกล้วยถิ่มนะบ่ไปแต่เอามาให้เด้อกล้วยนี่
มา
มันอิ่มอ้อยบ่พี่นี่มันจ้ะกองอ้อยกองกล้วยเต็มเลยจ้ะต้องใส่อิ่มแห้งจ้ะ เอากล้วยให้กินบ่กินเลย เอากล้วยให้กินไม่กินเลย มาเน่มาพี่มาเดี๋ยวป้ากลับมาแล้ว
ไปมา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 
มาเน่มา ไปแล้ว
มานี่มา
หดไปหาเดอะแกงแล้ว <laughs> มันแลไปหาป้านี่แล้ว
มาเข้ามา มาทำกันมา มาเข้ามา เดี๋ยวมา
ชุลมุนมากเลยนะคะ เอาช้างกินน้ำนะคะ
มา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 ไปเรียนไปหาพ่อมันหน่อย
เดี๋ยวพ่อผู้สายเอาไว้ทีหลังนะคะ เพราะว่าต้องเข้าสองคนพี่น้อง ตอนนี้เอาพี่เน เอาป้า เอาคุณยาย กินน้ำก่อนนะคะ
ไปลามกัน เฮ้ย
เดี๋ยวไปดู อันนี้ป้าเขาจะเล่นอีกไหมเนี่ย เห็นแม่ไปแล้วผมหยุดที่ไปพ่อแม่เอาให้ไปพ่อแม่เลยบ่ บ่ไป ไปอยู่กับป้า
ถอย
อันนี้แม่นยาวิตามินบ่เอาให้นางหลุนบ่เนี่ย
ถอยมาถอย
อาหลุน
น้ำก็อะไร
ถอยถอย
ไปแล้ว
ปวดแล้วมากเลย
เม็ดเม็ดเหลืองๆนี่แม่นยาวิตามินบ่
แม่นเลยวะ
แม่นบ่ อะ
เราเป็นยาทาพยาบเราเป็น
ยาหยังแล้วยาแล้วหยัดลงไปนี่เขาก็บ่ได้ถามเพิ่นว่าเอายาให้อันนี้ เอ้ยแม่นบ่มันถ่ายพยาธิได้บ่
สวย
นี่ไหมเม็ดขาวๆใหญ่ๆไหม
วิตามินตัวนี้
วิตามินเอาให้บ่นี่
สีเหลืองเอาให้กินเลย
วิตามินบ่เอาให้กินเลยแม่นบ่
มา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 
คือบ่ให้เอากินเลยคือบ่ให้กินเลย
กินบ่ โอ้ย
แต่วีเมื่อกี้เนี่ยบ่มียาดอกของพี่เนตัวนี้ยาวิตามินเอาให้นางดุน ยาวิตามิน ปล่อย มันนี่คือบ่เล่นบ่คึกบ่มื้อนี้ พี่เนนะคะเวลาเวลาเราถ่ายนะคะถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ค่อยอยากจะเล่นเลยค่ะ
เอา
แต่เวลาเราไม่ถือกล้องนะคะเขาจะเล่นเล่นเอาหัวมุดในโคลนตีลังกาโอ้ สารพัดค่ะพอเรามาถือกล้องนะคะโอ้โหไม่เล่นเลยค่ะไม่เล่นกล้องไม่อะไรเลยค่ะ
แต่จ้าแต่เขาเห็นอะไร ไปเราไปไปดูดีกว่า โอ้ย
เครื่องบดอ้อยจ้ะกินแต่น้ำ
มามา เดี๋ยวมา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  ไปยืนปิดไปให้ยังหน่อยมา เดี๋ยวมา เอา
อาลุน
ครับลุง
ชื่อเล่นชื่อหลุนนะคะ <laughs> ชื่อจริงชื่อจันเพ็ญนะคะ
โอ้ย
พี่เนทำไมหนูไม่ไปกับแม่ล่ะเมื่อกี้
เอ้า
ฮะ อ่า คุณยาย คุณยายตุตะมาแล้วนะคะ
แหมล้างสั่งมันอยู่ในปั๊มพอดีเลย
คุณยายเตี้ยนะคะ ยายเตี้ยมาแล้วนะคะ
เออ
อันนี้เอาให้ยายกินได้เลยบ่นี่ อายาย ลุ้นพอแล้ว ลุ้นได้แล้ว อายาย
โอ้ย มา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 นี่มา
อีเน่กินวิตามินได้บ่นี่เตี้ยเปียนี่ ฮะ
ไปมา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 
นี่
มึงมากินน้ำลายมือไอ้เกียร์
ฮะหยุด เน่กินวิตามินได้บ่
ได้ได้หมดเลย
อ่ะ
ไปกินเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ บ่เอาว่ะหยุด โอ้เพิ่นให้เอาใส่ในปากเขาบ่ฮู้ <laughs> เพราะเราเอาไปใส่งวงไว้แหม มันฮู้ว่ามียาอะไรยายเตี้ยนั่นน่ะ มันได้กินวิตามินน่ะ
โอ้มันอ้วนมันทำมันกินดอก
อ้วนละมั้ง
เอาให้ตัวนั้นได้บ่ตัวผู้กินน่ะ ตัวผู้บ่ทันได้
เอาไงเนี่ยตัวน้ำมันเนี่ย
เอ๊ะ ไอ้ทำนี่ก็อ้วนแล้ว <laughs> ขวานว่าบ่ต้องให้กินได้ทำนี่ก็อ้วนแล้วอะนะ
มันจะได้ลดหุ่นนั้นยังบนลงเลยนี่ ไม่ยอมลงเลย
เขาเขาลดหญ้าอยู่นะคะ เขาแบบอ้วนเกินไปก็กลัวเขาผสมพันธุ์ไม่ติด แต่เขาก็ไม่ลด แต่ควานยุทธลดน้ำหนักให้ แต่เขาไม่ลงนะคะ พยายามให้กินน้อยนิดนึงนะคะ
มากินลายมือเลยเกี่ย
แต่แต่ก็น้ำหนักน้ำหนักเขาก็เยอะเหมือนเดิม เหมือนเหมือนเหมือนคนอ้วนอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะติดลูกยากอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ไม่เป็นผลนะคะ เขาอ้วนเหมือนเดิม ไปแล้ว พี่เนน้อยจะไปแล้วนะคะ
สามสี่หมื่นเกินไปมันกินน้ำ มันยอมกิน
บายบาย ไปแล้ว ช้างน้อย เข้าไปหาร่มไม้แล้วนะคะ แถวนู้นนะคะ จะมีร่มไม้เป็นต้นเป็นต้นไว้นะคะ จะไปหลบร่มแถวนู้นนะคะ ตอนกลางวัน เดี๋ยวตอนเย็นจะกลับมาใหม่นะคะ ก็ ฝาก เอฟ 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 ซี ทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องพายภูไซน้องเนเปียกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หนูจะไม่ตามไปนะคะ เราก็จะรอให้กล้วย พ่อภูไซอยู่ตรงนี้ ไว้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกๆท่าน ขอบคุณค่ะ